เกาหลีน่ะใช่ไหมอ๋อชอบสายกอเกาหลี หรือว่า สายกอหรือสายไหน กอเกาหลี ทำไมแล้วเออพอจะพูดถึงกอจะต้องมาสะดุ้งสะดุ้งนี่งงไปหมดเดี๋ยวเออใจเราก็บริสุทธิ์ไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆนะไม่ที่ อ่ะสายไหนล่ะ สายกอ
ใส่ก็
ไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆนะไม่ที่ อ่ะสายไหนล่ะ สายกอ เกาหลีน่ะใช่ไหมอ๋อชอบสายกอเกาหลีพวกเธอนี่คือสเปคนะว่าสเปคไม่ฝรั่งฝรั่งก็คือฝรั่ง อืม
ฝรั่งก็ได้อยู่แต่หนูหนูเป็นลูกครึ่งอยู่แล้ว
อ๋อเบื่อเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อไม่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 แตกต่างไม่แตกต่างอ๋อโอเคโอเคเออเอออย่าอย่าเป็นตีตีหน่อยว่าอย่างงั้นเถอะ สูงสักหน่อยดีไหมสูงหน่อยก็ดีนะ สูงสักหน่อย ดีไหมลูกจะได้ออกมาแบบไม่เท่าพี่ให้ลูกสูงสูงสมัยนี้เนาะ เออหนูก็สูงก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าเชื้อพ่อแรงอะลำบากอย่าเสี่ยงเราให้สูงไว้ทั้งคู่ดีกว่าเนาะโอเคนะอ่ะ
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน